ถ้าเราจะวางแผงโซล่าเซลล์บนหลังคาเมทัลชีตจำนวน 4 แผง แผงตั้งแต่ 400 ถึง 600 วัตต์ เราต้องเตรียมชุดอุปกรณ์ยึดอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ อันดับแรกเลยถ้า 4 แผงเรียงยาวแบบนี้นะฮะใช้รางยึดแผงขนาด 4 เมตร 70 เซน 2 ตัว L feed แบบนี้ถ้า 4 แผงใช้ทั้งหมด 10 ตัว คือรางบน 5 ตัว รางข้างล่างอีก 5 ตัวนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ 3 ตัว N clamp ในการจับยึดปิดหัวท้ายนะครับ ตัวนี้ 4 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ตัว mid clamp ตรงกลางนะครับ ใช้ 6 ตัวนะ อันนี้ก็คือเซตของ 4 แผงนะครับ ราง 4 เมตร 72 เส้นนะฮะ L feed ตัวสูงหรือตัวต่ำก็ได้ 10 ตัวนะครับ N clamp แบบนี้ยึดด้านข้าง 4 ตัวนะครับ แล้วก็ mid clamp ยึดตรงกลางแผงต่อแผงเนี่ยอีก 6 ตัวครับ เอาไปเป็นข้อมูล อันนี้คือติดแล้วแข็งแรง อย่าลืมนะครับ หลังคาของเราต้องแข็งแรงด้วย จันทันไม่ควรห่างกันเกิน 90 เซน แปไม่ควรห่างกันเกิน 90 เซนเหมือนกัน อันนี้ที่ผมยึดหลักใช้มาตลอดเพื่อความแข็งแรงนะครับของการวางแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคานะครับ อันนี้ยึดเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ใช้มาแล้ว 2 ปีนะฮะ อันนี้ชุด 6 แผงบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะฮะ off grid 100%ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึง จะแยกระบบตัวนี้อีก 4 แผง ก็มาติดตามดูหวังว่าคงเป็นประโยชน์ครับ ในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ใช้เอง ส่วนราคาอะไรเท่าไหร่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับ หรือดูที่รายละเอียดนะครับ ที่ลิงก์สินค้าที่ตะกร้าก็ได้ครับผม